อืม พี่น้องครับมื้อนี้เฮามาอยู่หาดคูเดื่อ ในฝั่งอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องมาเที่ยวหาดคูเดื่อเย็นดีไหมครับ
เย็นมากเลยค่ะดูอากาศสู้ตาย
โอ้โหครับดูแต่ละคนครับเข้มๆทั้งนั้นเลยฮะ โอ้มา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 เย็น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  <laughs> จะมันแดดครับพี่น้องอ้าวแดดก็มาตัวนะครับ มื้อนี้มีโอกาสพา ทีมงานน้องนงนะครับ เจ้าหน้าที่ประจำนะครับที่เฮ็ดงาน กับมูลนิธิสื่อสร้างสุขแล้วก็รวมถึง น้องๆฝึกงานนะครับช่วงนี้เขามีน้องฝึกงานจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีอยู่ในระดับปวชครับพี่น้องโอ้โห บุยนะครับหาดคูเดื่อ มื้อนี้นะครับไผบอนเคยมาหาดคูเดื่อ มาเด้อนะครับ ผู้ใดมาอีกเอ้ยผู้ใดมาแล้วก็มาอีกนะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับถ้าผู้ใดมา นั่งกินอยู่โต๊ะกะนั่งนะครับ ส่วนทีมงานเฮาว่าสิไป อ่านั่งกินอยู่ศาสตร์นะครับคนเคยนั่งศาสตร์ กะสินั่งศาสตร์สั่นตัวนะครับ มาเด้อพี่น้องครับบรรยากาศหาดคูเดื่อนะครับช่วงร้อนๆจังซี่ เอาขามาจุ่มน้ำก็ยังดีนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับหาหมองนั่งหาหมองนั่ง อืม เย็นดีป่ะ เย็นหรือร้อนวะ
เย็นอยู่ครับใต้น้ำแต่ว่าเทิงก็ร้อนครับ
<laughs> เอาแสดงว่าจะ ตัวมุดลงไปหรอบ่
บ่ บ่ครับ ลอยอยู่ครับ
อ๋อ มาเที่ยวหรือหรือเฮ็ดงานอยู่นี่
เฮ็ดงานอยู่นี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้หยุดงานครับเลย
อ๋อ เบิ่งคนเล่นน้ำครับพี่น้องครับมีคนเล่นน้ำน้อยหน่อยช่วงนี้ ยามไหนคนเล่นน้ำหลายเสาร์อาทิตย์มีบ่
มีอยู่ครับ หลายครับเสาร์อาทิตย์
ยามมื้อแลงเด้
ยามแลงบ่ค่อยมีครับ ยามแลงเขาสิขึ้นกันเบิดครับ
อ๋อ
เพราะเขาสิปล่อยไฟลงแพนะครับ
โอ้มันย่านไฟนำบ่
ครับ
อ๋อ ต้องระวังกระแสไฟ โอ้เล่นน้ำมีสิทธิ์ถือไฟช็อตติซั่น
อ้าว บ่ บ่รู้คือกัน บ่แน่คือกันผมก็บ่เคย
เออแต่ว่าเพิ่นให้ให้ระวังไว้บ่
ครับ ครับ
อ๋อ นะครับ โอ้ต้องระวังไฟนำเด้อครับพี่น้องครับ สิไปสิไปแพร่ไหนนี่ครับ
แค่สะแค่สี่สิบค่ะ
อย่าบอกได้ว่าแพร่ข่อยข่อยสินำไปก่อนนะเทื่อเป็นแพร่ข่อย มีหยังแหน่มาอยู่นี่ว่าไก่โอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องครับ ไก่เป็นโตโอ้ไปนี่โอ้บ่ฮอดแพร่ข่อยโอ้ยเสียดายจังเลย อันนี้เด้มันบ่มันแพร่ข่อยบ่ แพร่ข่อยบ่แพร่ข่อยบ่ เลี้ยวบ่โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ยเราตามอาหารมาครับพี่น้องครับ สุดท้ายเขาก็จะแวะ อุ้ยมาแล้ว เย่เอาแสดงแสดงท่าดีใจหน่อยลูก เย่นะฮะ มีอย่างแนวอุ้ยไก่เป็นโต อู้ปลานิ่นเผา นะครับแปะซะโอ้โห ผักกระโดนข้าวเหนียว เป็นครับคุณโนต
เดือนมีนาคม หกเจ็ด
อืม
นะคะ ก็ในองค์กรเรามีเจ้าหน้าที่ที่เกิดเดือนนี้อยู่สองคน
อืม
ก็คือน้องจอยแล้วก็พี่ต้อม
อืม
นะคะ ก็วันนี้เรามาทานข้าวกัน
อืม
ก็อวยพรให้ทั้งสองคน มีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีพลังในการทำงาน
อืม อืมอืม
สร้างสรรค์สิ่งที่ดีร่วมกัน
ช่วงนี้บรรยากาศที่ทำงานเราเป็นยังไงบ้างฮะคึกคักไหม
ค่ะ ทำงานก็เครียด
อืมอืม
แต่ว่าเสร็จงานก็ต้องมากิน
อืม
อ่า ก็มากินก็
ไม่กินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่กินไม่ได้
ไม่กินท้องหิวตายเลย
อ่าต้องกินนะคะ ต้องมีบรรยากาศแบบนี้บ้าง แล้วก็
อ่า
บุญเดือนสี่ที่ไหนต้องบอก
เอ้า
อ่า บ้านเราเนี่ย บ้านมูตาก็ไปแล้วนะคะ
ตายแล้ว
บ้านน้องจอยก็ไปแล้ว
ถ้างานวันที่สามเชิญบ้านพี่นะถ้าว่าง
วันที่สาม
ใช่
อ่าเอา
วันที่สามและสี่
สามและสี่ไม่อยู่ไปกรุงเทพ
ส่งส่งหัวใจมาส่งตัวแทนไปก็ได้
ส่งตัวแทนอ่าส่งตัวแทนค่ะ เราก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ด้วย ชอบ ชอบการไปกิน
โอ้ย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 พรพี่ตั้ม
พี่ต้อม
คักๆหน่อยเออเออ
พี่ต้อม
เออเป็นไงบ้างเออ
พี่ต้อม พี่ต้อมของน้องๆอ่า
เออเออ
ก็ ก็อยากให้พี่ต้อมดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพ
อืมอืม
แล้วก็มีความสุขนะคะมีตังค์ใช้
อืม
แล้วก็มีพลัง
อืม
ส่งต่อพลังให้น้องๆ ให้องค์กร ให้เครือข่ายในการทำงานร่วมกันด้วย
อ่า ให้ให้พี่ต้อมดูแลตัวเองและดูแลน้องๆด้วยใช่ไหม
ดูแลตัว ใช่ น้องๆด้วย องค์กรเครือข่ายด้วย
อ่าอ่า
เป็นชั้นๆไปนะคะ
อ่า
เป็นทอดๆไป
อ่าอ่าอ่าโอเคขอบคุณพี่โอครับอวยพรให้กับน้องจอยและก็พี่ต้อมหน่อยครับพี่โอครับ
ค่ะ
เออเออ
ขอให้มีความสุขมากๆครับผมอยู่กับ
อืม
ลูกๆครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน นานๆแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ครับผมทั้งสองคนทั้งจอยทั้งต้อมครับผม
โอเค
หล่อๆรวยๆสวยๆครับ
สวยนี่ผมว่าสวยกันทุกคนหล่อทุกคนแล้วนะพี่โอ
อืมครับผม
<laughs> อ่ะพี่ปุ๋ยครับอวยพรหน่อยครับพี่ปุ๋ยครับ
ค่ะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้พี่ต้อม
อืม
มีสุขภาพแข็งแรงนะคะการงานเจริญรุ่งเรืองต่อๆไปค่ะ
อืม อืม
แล้วก็น้องจอยอีกคนนึง
อืมอืม
ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆวันนี้วันที่หนึ่งขอให้น้องถูกหวยด้วยค่ะ
บ้า อ่ะพี่จอยพี่จอยอวยพรพี่ต้อม
มันยังได้ซื้ออยู่
อืม
ก็ พี่ต้อมก็ขอให้พี่ต้อมสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
อืม
เฮงเฮงรวยรวย
อ่าอ่า
รอรอๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยเด้อจ้าเด้อ
<laughs> เสียเยอะ อันนั้นเดเดเดกล้องให้มูตานะเออให้ให้ปลื้มนะ อันจอยจอยซอยอ่ะนะเออเอาไปไป อ่าอวยพรให้ทั้งสองคน
โอเค ขออวยพรขออวยพรให้พี่ต้อมแล้วก็พี่จอยนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเยอะๆๆๆๆๆโชคหมานๆ เออแล้วก็งานประสบความสำเร็จในทุกๆด้านไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Mini heart อ่าโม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 
ค่ะก็ อวยพรให้พี่ต้อมกับจอยนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะงานการงานปังๆขึ้นไปทุกปีทุกปีเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
สองคนพร้อมกัน
อ่าโอเคไม่เป็นไรแยกคนเลย อวยพรให้สองคนหน่อย
ขอ ขอให้พี่ต้อมกับพี่จอยนะคะ มีการงานมั่นคง แล้วก็รวยเผื่อหนูบ้าง นะคะ ขอบคุณค่ะ
น้อง
ก็ขอให้ พี่ต้อมกับพี่จอย มีความสุขมากๆทุกๆปีไปเลย
<laughs> เย่นะฮะ
เย้
อ่า ก็วันเกิดปีนี้ไม่รู้ว่าพี่ต้อมน่าจะสี่สิบเท่าไหร่แล้วฮะ <laughs> สี่สิบสามแล้วนะครับ
สามสาม
โอ้ น่าจะเป็นวัยกลางคนแล้วนะครับ โอเคครับ ขอให้พี่ต้อมช่วยดูแลน้องๆนะครับ แล้วก็อ่า ช่วยอ่าส่งเสริมน้องๆต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่ต้อมมากครับ แล้วสำหรับน้องจอยนะครับ
มึงไม่ให้กูดูแลครอบครัวเลยเหรอบอย
เอาดูแลครอบครัวต้องดูแลอยู่แล้วครับ เออ อันนั้นเป็นหน้าที่ที่พี่ต้อง
เออ อ่า
<laughs> อ่าถือว่าเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่า
ครับ อ่าน้องจอยล่ะ
นะครับ ส่วนน้องจอยนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ น้องจอยนะครับ
อ่า
อ่าน่าน่ารักสดใสแล้วก็ขอ
ยกมือเอาแน่สักตัวนะ
ครับ ขอให้ร่ำรวย
อ่า
นะครับ จันเจ้าแล้วก็มี น้องๆ น้องจันเจ้าอีกทีหนึ่งเร็วๆนะครับ
อืม
<laughs> ครับนะครับก่อนโอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ
ครับ ใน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 ส่วนของผมนะครับพี่น้องครับผมกะสิอวยพรให้ สามคนหนึ่ง อวยพรให้น้องจอยเนาะมื้อนี้เป็นจอยเกิดวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม ผมเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับเราอยู่องค์กรเดียวกันเราก็เลยมากินพร้อมกันนะครับแยกกินมันสิเปลืองโพดนะครับพี่น้องครับ ก็ขอ เออไอ้กบด้วยมันไม่มา ก็อวยพรให้จอยสุขภาพแข็งแรงมีครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป จริงๆแล้วจอยบอกว่าอยากเกิดทุกเดือนเลยเพราะว่าเกิดบัดใดผัวก็เอาเงินให้บัดนั้น นะครับลูกเพิ่นก็กำลังเป็นตาฮักเอ่อผัวเพิ่นก็กำลังหนุ่มหล่อเออเบิ่งแยงกันดีๆนะครับส่วนงานบ่ห่วงน้องจอยน้องจอยเก่ง น้องจอยขยันนะครับปีนี้งานหนักครับกินสบายใจงบ ประมาณค่อนข้างที่จะก้อนโตแล้วก็ต้องขยายให้กับพี่น้องในในเครือข่ายเพราะนั้นก็ต้องเข้มแข็งนะครับ อวยพรให้เจ้าของได้บาดนี่ผมเองก็ ปวารณาเจ้าของเนาะช่วยเหลือพี่น้องสังคม ก็ดูแลองค์กรขอบคุณมูลนิธิสื่อสังสุขที่ให้โอกาสผมได้ เข้ามาเฮ็ดการเฮ็ดงานหม้องนี้ตั้งแต่สมัยเป็นพนักงานตัวน้อยๆจนกลายมาเป็นเขาเอิ้นว่าอ้ายเป็นผู้บริหารบ่ <laughs> บ่บริหารกับบริหารนะครับก็กำหนดวิสัยทัศน์อ่าส่งต่อให้กับประธานมูลนิธินะครับเพิ่นว่าจั่งใดเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้นนะครับซึ่งตอนนี้ทีมงานเฮาก็หลายเติบนะครับพี่น้องครับก็ดูแลกันไปนะครับแล้วก็อวยพรให้องค์กรนี้เนาะเป็นองค์กรที่เข้มแข็งแข็งแรงมั่นคงและก็ส่งต่อพลังงานที่ดีให้กับสังคมเพื่อเฮ็ดหยังก็ได้ที่มันดีขึ้นนะครับอันนี้คือบรรยากาศของงานอวยพรวันเกิดของทีมงานสื่อสร้างสุขใช่ไหมครับทุกคนเอาเฮให้หน่อยครับเฮ
ร้องไหม Happy Birthday ไหม
อ่ะ Happy Birthday อ๋ออ๋อ Happy ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องก็ได้ครับอ่าเอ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 า mini heart ให้หน่อยครับเฮเอาเอาเอารักให้หน่อยเอารักให้หน่อยทุกคนปลื้มปลื้มปลื้มเฮหน่อยเฮหน่อยเฮเฮกิ๊กกิ๊กกิ๊กไง
mini heart หน่อยอ้าว